พบกับผมพุทธิพงศ์อุตรศรีวันนี้ มีสาระที่จะนำมาบอกเล่าในเรื่องความผิดเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนน และกฎหมายอื่นๆที่เกี่ยวข้อง มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับประชาชนโดยทั่วไปที่ยังไม่รู้หรือเข้าใจยังไม่ถูกต้อง สอง เพื่อทราบสิทธิและหน้าที่ สาม เพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะมีข้อโต้แย้งถกเถียงกันของทุกฝ่าย ในเบื้องต้นนี้เราไปชมคลิปตัวอย่างกันเลยครับ ซึ่งตามคลิปตัวอย่างนี้เป็นรถบรรทุกอ้อยล้มทับรถยนต์เก๋งได้รับความเสียหายขณะใช้ทาง ตามคลิปตัวอย่างจะเห็นได้ว่าอุบัติเหตุบนท้องถนนมีโอกาสเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ จึงได้มีกฎหมายว่าด้วยการใช้รถใช้ถนน คือพระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งมีทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบสาม มาตรา สิบแปด ลักษณะ ประกาศในราชกิจจานุเบกษาเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง และมีผลใช้บังคับตั้งแต่วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยยกเลิกพระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด พระราชบัญญัติจราจรทางบกพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง เป็นกฎหมายจราจรเล่มที่สองของไทย โดยในมาตรา สี่ วงเล็บหนึ่ง ได้บัญญัติความหมายของคำว่าจราจร หมายความว่าการใช้ทางของผู้ขับขี่ คนเดินเท้า หรือคนที่จูง ขี่ หรือไล่ต้อนสัตว์ ปัจจัยหลักที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุเกิดในทาง โดยหลักมีสี่อย่าง คือ หนึ่ง คน สอง รถ สาม ถนน และ สี่ สิ่งแวดล้อม สาเหตุที่เกิดจากคน เช่น คนมีความบกพร่องทางด้านร่างกาย ได้แก่ แขนขาพิการ หรือมีความบกพร่องทางด้านจิตใจ ได้แก่เป็นบุคคลวิกลจริต เป็นต้น ขาดความรู้ความชำนาญ ไม่เข้าใจกฎระเบียบ หรือร่างกายอ่อนเพลีย เป็นต้น จากปัจจัยทั้งสี่อย่างที่กล่าวมานั้น คนถือว่าเป็นปัจจัยและเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุในคดีจราจรมากที่สุด ปัจจัยที่สองรองลงมาคือรถ รถประการสำคัญคือมีสภาพไม่มั่นคงแข็งแรง ได้แก่ สภาพเบรกขัดข้อง ยางเก่า เสื่อมสภาพ การใช้รถบัสหรือรถที่มีสภาพเก่ามาต่อเติม ดัดแปลงแล้วนำมาใช้ในทาง รถที่ไม่มีเข็มขัดนิรภัย ไฟท้าย ไฟเบรก ไฟหน้าไม่มี โดยเฉพาะใช้ในเวลากลางคืน ทำให้ผู้ใช้รถใช้ทางคันอื่นมองไม่เห็นและเกิดอุบัติเหตุ ทำให้ทรัพย์สินได้รับความเสียหาย และมีผู้ถึงแก่ความตาย ประการที่สาม คือสาเหตุเกิดจากถนน ได้แก่ ถนนเป็นทางร่วมทางแยก ทางโค้ง ทางซอย ทางเบี่ยง ทางแคบ วงเวียน หลายครั้งพบว่า ถนนไม่มีแสงสว่าง หรือแสงสว่างไม่เพียงพอ หรือมีป้ายจราจรมองเห็นไม่ชัดเจน โดยเฉพาะในเวลากลางคืน ปัจจัยที่สี่ สาเหตุเกิดจากสิ่งแวดล้อม เช่น ฝนตก น้ำท่วม มีกลุ่มควัน หมอกควัน ส่วนปัจจัยในด้านอื่นๆนั้นเป็นเรื่องของการเสริมสร้างวินัยในการใช้รถใช้ถนน เจ้าหน้าที่รัฐจะต้องทำการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ให้ผู้ใช้รถใช้ถนน ได้ทราบและเข้าใจในกฎระเบียบข้อบังคับใหม่ๆที่ออกประกาศใช้ ประการต่อมาเป็นเรื่องของการสอบสวน ซึ่งความผิดเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนน หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ความผิดที่รัฐเป็นผู้เสียหาย หรือความผิดอาญาแผ่นดิน ซึ่งเป็นความผิดที่ยอมความไม่ได้ โดยพนักงานสอบสวนจะเป็นผู้กล่าวหาในความผิดเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนนี้ พนักงานสอบสวนซึ่งมีอำนาจหน้าที่รวบรวมพยานหลักฐาน เมื่อได้รับแจ้งก็จะออกไปตรวจสถานที่เกิดเหตุ ทำแผนที่แสดงสถานที่เกิดเหตุ ถ่ายภาพที่เกิดเหตุ รวมทั้งสืบสวนสอบสวนพยานหลักฐานทั้งปวง สอบปากคำผู้ขับขี่ รวมทั้งพยานผู้รู้เห็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับคดีทุกคน เพื่อทราบข้อเท็จจริง หรือพิสูจน์ความผิด และเพื่อที่จะเอาตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษ ในขั้นตอนการออกไปตรวจสถานที่เกิดเหตุ ทำแผนที่แสดงสถานที่เกิดเหตุ และถ่ายภาพที่เกิดเหตุ ถือเป็นหัวใจสำคัญสำหรับความผิดเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนของพนักงานสอบสวน เพราะเป็นการพบเห็นพยานหลักฐานต่างๆด้วยตนเองของพนักงานสอบสวนในฐานะผู้กล่าวหา มีบางเคสที่ เกิดเหตุแล้ว ไม่แจ้งเหตุ ให้พนักงานสอบสวนออกไปตรวจสถานที่เกิดเหตุ แล้วคู่กรณีได้ทำการ แยกย้าย พยานหลักฐานออกจากที่เกิดเหตุ ทำให้เกิดปัญหา และสร้างภาระความยุ่งยากให้กับพนักงานสอบสวน ที่จะต้องดำเนินคดีในภายหลัง ตามที่ได้กล่าวมาแล้วข้างต้นว่า ความผิดเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนน หรือคดีจราจร เป็นความผิดในทางอาญา เป็นความผิด ที่ยอมความไม่ได้และถือว่ารัฐเป็นผู้เสียหาย อะไรที่เป็นโทษในทางอาญา ให้ไปดูตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสิบแปด ซึ่งมีโทษอยู่ห้าประการคือประหารชีวิตจำคุก กักขังปรับและริบทรัพย์สิน ส่วนโทษตามกฎหมายแพ่ง เป็นเรื่องบังคับเอากับทรัพย์สินหรือให้ใช้หนี้สิน หรือให้ใช้ค่าสินไหมทดแทน เป็นเรื่องระหว่างเอกชนกับเอกชน ตัวอย่างเช่นเรื่องละเมิด สัญญา จัดการงานนอกสั่ง ลาภมิควรได้เป็นต้น ที่กล่าวมานี้เป็นข้อแตกต่างระหว่าง กฎหมายอาญากับ กฎหมายแพ่ง ลักษณะหรือ ข้อสังเกต สำหรับความผิด เกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนน ความผิดเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนถือว่าเป็นความผิดต่อความสงบเรียบร้อยของรัฐ หมายความว่า เป็นความผิดต่อรัฐ หรือเป็นความผิดอาญาแผ่นดิน หรือเป็นความผิดที่ยอมความกันไม่ได้ หากแม้คู่กรณีตกลงติดใจไม่เอาความกัน พนักงานสอบสวนก็มีอำนาจสอบสวนคดีประเภทนี้ได้ และพนักงานอัยการ ก็มีอำนาจฟ้องร้องต่อศาลให้ลงโทษ ผู้ต้องหาได้ ข้อสังเกตว่าในตัวบทกฎหมายมาตราใด เป็นความผิดอาญาแผ่นดินหรือไม่ สังเกตว่า ในบทมาตรานั้นๆจะมีคำว่า ผู้อื่น หรือ ผู้หนึ่งผู้ใด ในความผิดเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนหรือคดีจราจร ถึงแม้คู่กรณีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด จะไม่ใช่ผู้กล่าวหา เมื่อพนักงานสอบสวนได้ทำการสอบสวนและ รวบรวมพยานหลักฐานเสร็จสิ้นแล้ว มีความเห็นทางคดีว่า คู่กรณีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่ได้เป็นผู้กระทำความผิด หรือไม่ได้เป็นผู้มีส่วนร่วมในการกระทำความผิด ถือว่าเป็นผู้เสียหายโดยนิตินัย มีสิทธิได้รับค่าสินไหมทดแทน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง ได้แก่ ค่าสินไหมทดแทนเพราะเหตุได้รับอันตรายแก่ชีวิต ร่างกาย จิตใจ หรือได้รับความเสื่อมเสียต่อเสรีภาพในร่างกาย ชื่อเสียง หรือได้รับความเสียหายในทางทรัพย์สิน อันเนื่องมาจากการกระทำความผิดของคู่กรณีฝ่ายที่ตกเป็นผู้ต้องหาหรือจำเลย ค่าสินไหมทดแทนตามความในมาตรานี้ หมายความว่า การให้คืนทรัพย์ หรือใช้ราคา และการชดใช้ค่าเสียหาย ไม่ว่าจะเป็นวิธีการใดๆ ในการเยียวยา หรือแก้ไข ให้ผู้เสียหาย หรือคู่กรณีฝ่ายที่เป็นผู้เสียหาย ซึ่งไม่มีส่วนร่วมในการกระทำความผิด คืนสู่ในฐานะเดิม สิทธิที่จะเรียกร้องเอาค่าสินไหมทดแทน ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สี่สิบสี่ทับหนึ่ง นี้ เป็นสิทธิเรียกร้องในทางแพ่ง ซึ่งวิธีปฏิบัติ คู่กรณีจะตกลงกันเอง หรือตกลงต่อหน้าพนักงานสอบสวน แล้วทำบันทึกลงประจำวันไว้เป็นหลักฐานด้วยก็ได้ หากคู่กรณีตกลงเรื่องค่าสินไหมทดแทนกันไม่ได้ ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ มาตรา สี่สามแปด บัญญัติให้อำนาจศาลเป็นผู้วินิจฉัยชี้ขาดว่าควรให้ค่าสินไหมทดแทนแก่คู่กรณีตามควรแก่พฤติการและความร้ายแรง ในส่วนท้ายว่าด้วยเรื่องอายุความสำหรับคดีแพ่งในการเรียกร้องค่าเสียหายนั้นตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่สิบแปด บัญญัติว่าให้ดำเนินคดีฟ้องร้องภายในอายุความ หนึ่ง ปี แต่สำหรับความผิดในทางอาญานั้นได้บัญญัติไว้ในเรื่องอายุความตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบห้า สำหรับคลิปนี้หัวข้อใครคือผู้กล่าวหาในความผิดเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนน หรือคดีจราจร พอสมควรแก่เวลาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ